เหตุการณ์ก่อนหน้า
เออ
ฉันจะบอกว่าน้องสาวของนายน่ะน่ารักมากเลยแหละทันจิโร่
ไหน
ชนะ
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
ขอชนะเนสโกะจังแต่งงานกับฉันจะนะเดี๋ยวฉันก็จะตายแล้วเนสโกะจัง แต่งงานกับฉัน
เฮ้ย ไอ้พวกมนุษย์น่ารำคาญ เข้าเรื่องกันสักทีได้ไหม ไม่รู้แหละข้าโหวตอีเซนอีสือแล้ว
ข้าบอกฉันทำไมเนี่ย
พระเจ้าโวยวายน่ารำคาญยังไงล่ะไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
ตายแล้วนะ
เอ็งได้ตาย เอ็งได้ตายจริงแน่
บ้าฉันจะไม่ได้ทำอะไรเลยพวกบ้า
<laughs>
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
อุ้ย เฮ้ย ไหนแนะนำตัวหน่อยสิ เจ้าชื่ออะไรนะ อ้าว เจ้าเป็นใบ้กันเหรอ
มู มูมูครับ
มูมู เจ้าชื่อมูมูอย่างนั้นเหรอ ข้าว่าเจ้าก็เหมือนอยู่นะ เจ้า เจ้ามีหูน่ะ
เซนอิสึถ้ารอบหน้าแกยังโวยวายอีกนะฉันจะโหวตแกออก
จะบ้าไอ้
แม่ง ชอบเรียกแต่มูมู น้องมูมู เฮ้ย quest ขับยานนี่หว่า แล้วดันเป็นอสูรคนเดียวในกลุ่มนักล่าอสูรนี่คือแย่มากอะ
ชิโนบุทำ quest จริงเปล่าวะ นางเดินมาขับยานจริงไหมเดี๋ยวขอแอบดูก่อนนะ อืม อืม
เฮ้ย ขับยานจริงว่ะ โอเค คนนี้เชื่อถือได้ เชื่อถือ เชื่อถือ อุ๊ย มีคนปิดไฟ แย่จริงๆเลย ข้ามองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ข้าจะไปเปิดไฟก่อนนะ จะมีคนอยู่แถวนี้ไหมนะ อุ๊ย ใช่ โอเค คิดว่ารอบนี้แม่ง roleplay เหมือนอยู่คนเดียวอะ <laughs> ไอ้นิน โคตรเหมือน คิดว่าคิวเห็นเนซึโกะ <laughs> มากันสามคนอีกแล้ว <laughs> เต้นให้เขาดูดีกว่า เออ เต้น <laughs> เต้นก่อน เต้น ตอนนี้เราเต้นอยู่ <laughs> มีคนลอย โอ๊ย กระตุกกระตุก impostor อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มันลอยไปแล้วอะ ไอ้บ้าเอ้ย อย่าทำให้ข้าหัวเราะนะ โอเคถังตรง <laughs> ชิโนบุไว้ใจได้ บอกเลย <laughs> คิดว่า คิดว่ามุยก็ต้องตกใจเราบ้างแหละ <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้แวบๆไปไหนแล้ววะ เอ้า วันนี้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เอ้า อ๋อ เติมน้ำมัน <coughs> เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย ชิโนบุไม่ใช่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ ตกใจชิโนบุ โอ๊ยกระตุก โอ๊ยทำไมมันกระตุกวะ โอเคเรียบร้อย อินินมันต้องเล่นเอฟเฟกต์อะไรแน่เลยกระตุกชิบหายเลย นั่นไงกูว่าแล้วเชียวเล่น emote กันอยู่เนี่ย ตก quest สแกนเหรอ มี quest สแกนอย่างนั้นเหรอ มันจะไม่ใช่นะ เหลือ quest เดียวอ่ะทุกคนของเราอ่ะ โอเค เอ้า quest นี้เหรอเนี่ย <laughs> ชอบเข้าข้างหลังก็ไปบอก เอ้ย เราต้องไม่อ่านเม้นดิ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เข้าว่ะ เข้าว่ะค่ะ เห็นใครโดดท่อนี่แหละ เป็นอิโนสุเกะน่ะ
คนที่เป็น
<coughs> อิโนสึ เนซึโกะจัง
เอ็นมุ
เดี๋ยว เนซึโกะจังไปกับเจ้าไม่ใช่เหรอทันจิโร่ ใช่
นั่นน่ะสิทันจิโร่
แล้วเราตายได้ยังไงสองศพอยู่ใกล้กันเลยอะ
เซนอิสึก็อยู่กับเจ้าเหมือน
ข้ามีอะไรจะสารภาพ
มีคน double kill สินะ
กันนะ ใช่แล้วล่ะ
ข้ามีอะไรจะสารภาพ
ว่า
สาวเหรอคะ
ว่าเจ้าพูดมาเจ้ามองตาข้า
ไม่ ผมผม ผม
เจ้าทำอย่างนี้กับน้องสาวของเจ้าได้ยังไง ทันจิโร่ แกน่ะมันชั่วยิ่งกว่าอสูร
บอกว่าดาบท่านลั่นน่ะ
ดาบลั่นอย่างนั้นเหรอ
ข้ากำลังจะฟันข้ากำลังจะฟันอสูรแต่นิสโกะก็เข้ามาปกป้องข้าพอดี
แล้วเป็นยังไงต่อ
นิสโกะ โอ้แล้วเสร็จนิสโกะถูกฆ่าตาย
ถูกใครฆ่า
ตอนนั้นข้า
ถูกใครฆ่า เจ้าใช่ไหม
กลิ่น ข้าจำกลิ่นได้
ไหนเล่า
ข้าจำกลิ่นได้
ไหนเล่า
ตอนนั้นข้าสติหลุดไปแค่แป๊บเดียว
เองใช่ไหมหนึ่งคนแน่ๆเนี่ย
อยากก็ ใช่ข้าทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
บอกมาเพื่อนเจ้าอีกคนนึงคือใคร บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ข้าหักหลังเพื่อนไม่ได้
แต่ข้ามั่นใจว่าเป็นไอ้เจ้าอิโนสุเกะเดี๋ยวเองจะเป็นรายต่อไป
เดี๋ยว
<laughs>
ไม่จีโน่มาเก็บไม่ใช่นะ ไม่ใช่เมื่อกี้อยู่กับกิยู
ลางสังหรณ์ปีศาจของข้าบ่งบอกว่าเป็นอิโนสุเกะแน่นอน ว่าแต่ใครไม่โหวตอ่ะ
ตายแล้วนั่น
น่าสงสัยก็บ้าแล้ว
คนมีโอกาส
ข้าว่านะ ข้าว่านะ
ว่า
คนที่ไม่ได้พูดอะไรเลยอะน่าจะเป็นนั่น
อ่ะข้าให้เวลาพูด
ข้าว่าข้าว่าคนที่เดินผ่านเซนิสึกับเนซึโกะบ่อยที่สุด ก็คืออิโนสุเกะและชิโนบุ
ข้าเห็นนะว่าอิโนสุเกะออกมาจากท่อแต่ข้าไม่มั่นใจน่ะจู่ๆเขาก็มาโผล่ที่หน้าข้าน่ะใช่ไหมไอ้เจ้าหมูป่า
วาบ
อะ
วาบ
ไม่ได้วาบข้าเห็นท่ออยู่ตรงนั้นด้วย ข้าสงสัย เออมันวาร์ปจริงด้วยปะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม ข้าเห็นเจ้า ไม่เถียงหน่อยล่ะ เจ้าน่ะไม่คิดจะเถียงหน่อยเหรอ
อิโนสุเกะ
มีอะไรจะสารภาพไหม เจ้าพูดสิ
อิโนสุเกะ
เถียงเพื่อชีวิตสิ
เจ้าชอบข้าไหม
เออ ข้าว่ามันมีอะไรแปลกๆไอ้หมูหมูมันมองเองแรงแล้วนะ มันมองเองแรงมากเลยแล้วเนี่ย
ข้าเลี้ยงมาอย่างดีอะไม่ต้องห่วงหรอก
อะไรนะบอกว่าขอโทษอย่างนั้นเหรอฆ่าไปกี่ศพบอกมาเดี๋ยวนี้นะ เป็นถึงนักฆ่าอสูรแต่มาฆ่าคนซะเองไอ้ชั่ว ใช่เปล่าวะ <laughs> จริงด้วยมันขึ้นท่อมาจริงด้วย ข้าว่าแล้วมันไต่อยู่ในท่อไอ้หมูเวน ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่มาสิโง่เอ็งเอ็งเอ็งออกมาจากท่อตอนพี่มาเจอใช่ไหม โง่
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกเลย เดินมาเดินมาแบบเดินจริง
อินุสเกะจัง
อ้าว
อินุสเกะ
แล้วเดาถูกด้วยนะประเด็น
พี่ พี่
ฮะ
อินุสุเกะเดินมากับผม
ฮะ เดินเดินผ่านตรงไหน
ตอนพี่พี่เจอตอนห้องห้องกล้องใช่ไหม
ไม่ไม่พี่ไม่ได้เจอห้องกล้องพี่เจอที่เป็นศพแล้วใกล้กันเลยสองคน
อ๋ออันนั้นอันนั้นไม่รู้แต่ถ้าห้องกล้องเดินมาพร้อมกัน
นอนตายด้วยกันสองคน อ๋อ
ท่าน ท่านเขาว่าเขาน่าจะคอสเพลย์เป็นคนที่ไปฆ่าไททันนะ
เซนสื่อเจ้าเป็นไรน่ะ สองรอบแล้วนะ <laughs> โดนมูโดนมูลี่สองรอบแล้วนะเจ้าเนี่ย ไม่ต้องเป็นแล้วมนุษย์เนี่ย
รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องการไว้ใจเพื่อนนะ